ไข่แมวก็จื้อกูซีพันห้า แล้วก็พงอยากจู้พงเนาะก็ที่ให้แซงตอนไหนสิสองสองพันเจ็ด
สวัสดีเพื่อนๆมาดูสิลูกสาวเรานอนสบาย
กูซีสองพันเจ็ด
หลับปุ๋ยเลย นอนหลับฝันดี สอง มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยครับ จ๊ะเอ๋ ง่วงนอนเหรอ แม่กวนเหรอ อ๋อ ง่วงนอน นะ มองเพื่อนๆหน่อยเนี่ย เพื่อนๆอยาก อยากเห็นเนี่ย เหรอ มาคุยกันหน่อย ทักทายกันหน่อย สวัสดีค่ะ หนูชื่อสองค่ะ หนูชื่อสอง หนูง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้วนอนต่อดีกว่า
กูซีมันให้เอาแมวไอแมวแซง
คุยไอ้ไอ้
Con ai là có có.
ชอบสัตว์ไง นอนหลับสบายเลยเนาะ
Còn bước bụng người người đứa vào qua phát hữu hoặc là ông còn mua mua.
จะหลับแล้ว จะหลับแล้ว จะหลับอีกแล้ว เคลิ้ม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  เคลิ้มจะหลับอีกแล้ว หลับแล้วยัง มองกล้องหน่อย หนูง่วงแม่คุย หนูอยากนอนแล้วไม่ต้องคุยแล้ว หนูง่วงนอนแล้ว หนูจะนอนแล้วนะเพื่อนๆ หนูง่วงนอนแล้ว หนูจะนอนแล้วนะ บ๊ายบาย
Ông muốn ăn ô ăn qua bộ.
บ๊ายบาย
Ăn ăn.
หนูจะไปนอนแล้วแม่